The Crown Grill Cheese Grill Cheese มงลง มาทำชีสเป็นมงกุฎกันค่ะ
อืม โอ้ ว้าว
หอมมากเลย นี่ นุ่มนุ่ม
นี่
ใส่เชดดาร์ชีสลงบนขนมปังประกบด้วยขนมปังอีกแผ่นเตรียมไว้ แบ่งเนยใส่ลงในกระทะ รอจนเนยละลายนำขนมปังลงไปย่างไฟอ่อนให้สุกกรอบทั้งสองด้านแล้วตักขึ้นพักไว้ โรยพาร์มิซานชีสป่นลงในกระทะให้กระจายกระจาย ตั้งไฟอ่อนรอจนละลาย วางขนมปังที่ย่างแล้วลงไปใช้พายแซะชีสแล้วก็ยกค้างขึ้นไว้ 20 วินาที ชีสเริ่มแข็งตัวแล้วค่ะ แล้วหงายให้ชีสอยู่ด้านบน วางลงจานเลย ใช้กระทะใบเดิมใส่เนยที่เหลือผัดไส้กรอกหอมใหญ่พริกหวานมะเขือเทศแค่พอสุกพาสลีย์จากนั้นตักใส่ลงในมงกุฎชีสเพียงเท่านี้ก็ได้เมนูเลิศๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ Easy Yummy อร่อยง่ายๆค่ะ
อื ม อืม อร่อยมาก